DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า Presented by สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ในยุคที่ทุกแบรนด์ต้องปรับตัวสู่ความท้าทายใหม่ ผู้ประกอบการจะสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนได้อย่างไร มาติดตามแนวทางการสร้างธุรกิจแบบมีภูมิคุ้มกัน และความสัมพันธ์ของ บี ซี จี กับเศรษฐกิจพอเพียง ในพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า กับผม อรรถพล สุจิรภิญโญกุล นักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการครับ ขอเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะครับว่า บี ซี จี Economy Model นะครับ หรือโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี นี้นะครับ เป็นแผนยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนประเทศไทยระหว่างปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือในระยะ ห้า ปีต่อจากนี้นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่คุ้นเคยกับคำว่า บี ซี จี นะครับ นี่ก็คือตัวย่อของ Bio Circular และก็ Green นะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจชีวภาพ Bio Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy และก็เศรษฐกิจสีเขียว คือ Green Economy อย่างที่ผมเคยเกริ่นไปใน อี พี สอง นั่นเองครับ มันเป็นการคิดภาพใหญ่ของวงจรการผลิต และก็การค้าใหม่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะสร้างความยั่งยืน และก็ชีวิตที่ดีกว่าให้กับคนไทยนะครับ ทั้งในมุมของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมได้รับเกียรติจากคุณวีรดาศิริพงศ์นะครับ หรือคุณแนนนะครับ นักออกแบบและผู้ก่อตั้งแบรนด์ Carpenter ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับแบรนด์ของเธอนะครับ เป็นสินค้าไลฟ์สไตล์จากจังหวัดเชียงใหม่ จุดเด่นของแบรนด์นี้นะครับ ก็คือสินค้าทั้งหมดผลิตจากเศษไม้เหลือใช้ในโรงงานของคุณพ่อนั่นเองครับ มันมีความน่าสนใจยังไง เกี่ยวโยงยังไงกับ บี ซี จี นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณแนนวีรดาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับ อยากให้คุณวีรดานะครับ เล่าถึง background ของตัวเองนะครับ แล้วก็ที่มาของแบรนด์ Carpenter
ยินดีค่ะ จุดเริ่มต้นของเรามาจากโรงงานไม้เล็กๆ นอกตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ที่ทำวงกบประตูหน้าต่าง ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวมากว่า ยี่สิบห้าปีค่ะพี่บอล
อืมครับผม
ตอนนั้นแนนเรียนสถาปัตย์อยู่ปีสามค่ะ ก็ไปช่วยคุณพ่อปิดโรงงานค่ะ ก็เจอเศษไม้ผสมอยู่ในกองขี้เลื่อยเนี่ยค่ะแนนก็ถามว่าเดี๋ยวเอาไปทำอะไรต่อ
ครับผม
คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมารับซื้อค่ะ
ครับ
กระสอบละ ห้า บาท เอาไปเป็นฟืนในงานเกษตรกรรม ด้วยความงกค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเพิ่มมูลค่าได้มากกว่านี้ เพราะว่าทุกเศษเนี่ยมีทั้ง texture ทั้งสีสัน แล้วก็ลวดลายที่เฉพาะตัว แล้วก็สวยงาม แถมยังเป็นเศษเกรด A ด้วยนะคะ เศษเกรด A ที่ว่าก็คือก่อนที่เขาจะกลายเป็นเศษไม้เนี่ยค่ะ เขาคือไม้แปรรูปที่ผ่านการอบไล่ความชื้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วถึงจะเอาไปทำประตูหน้าต่าง
อือหือ
แล้วก็กลายเป็นเศษที่เหลือจากกระบวนการผลิต ฉะนั้นมันไม่ใช่เศษธรรมดาค่ะ เราจะปล่อยให้เขาเป็นฟืนไปไม่ได้ค่ะ นั้นก็เลยเอามาตั้งเป็นแบรนด์ Carpenter ตอนนั้นตั้งเป็นแฟนเพจใน Facebook นะคะ ก็ไม่ได้คิดจริงจังเลยกะทำขำๆเลยว่าถ้ามันเจ๊งนะคะ เราก็แอบปิดเพจไปเงียบๆ ไม่มีใครรู้ค่ะ ปรากฏว่าเราเปิดตัวผลิตภัณฑ์แรกนะคะ ก็คือสเกลไม้สำหรับสถาปนิกค่ะ
ครับ
มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวัดแบบแล้วก็เขียนแบบค่ะ ก็คือไม้สามเหลี่ยมเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าทำจากไม้ เพราะว่าตอนนั้นในท้องตลาดเนี่ย หรือที่เราเคยใช้มันเป็นพลาสติก
ครับ
ค่ะ นั้นก็โพสต์ลงไปในเพจค่ะ ปรากฏว่าแค่คืนนั้นคืนเดียว โพสต์ตอนตีหนึ่งครึ่งนะคะ นั้นมีออเดอร์หนึ่งร้อยอันค่ะ
คืนเดียวแค่นั้นเอง หนึ่งร้อย อัน
ใช่ คือไม่ใช่จากคนเดียวแล้วสั่งเป็น volume ด้วยนะคะแต่ว่ามาจากคนละอันสองอัน
ครับ
เกิดการแชร์ถึงสองร้อยแชร์ แล้วก็
ครับผม
สงสัยว่า เอ๊ะ สถาปนิกพวกนี้ไม่หลับไม่นอนกันเลยนะคะ วันนั้นนะคะ ในคืนนั้นนั้นผันตัวเองกลายเป็นแม่ค้าออนไลน์
แล้วไอเดียในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับแบรนด์นะครับ คุณแนนมีแนวคิดยังไงบ้าง ทำไมถึงมาบรรจบที่เรื่องของความพอดีและความพอเพียงนะครับ มันมาเริ่มตอนไหนครับคุณแนน
ถ้าถามว่าเริ่มตอนไหนก็คือสมัครเข้าโครงการพอแล้วดีสู่สากลของ ดี ไอ ที พี เนี่ยค่ะ รุ่นแรกเลยค่ะ เมื่อปีที่แล้วเดือนกันยายนนะคะ และช่วงที่แนนสมัครพอแล้วดีสู่สากลเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่วิกฤตโควิดระลอกแรกเนี่ยกำลังเกิดขึ้นเลยค่ะ เราเพิ่งจะคลายล็อกดาวน์ไปหมาดๆ แต่ก็ยังไม่หมดไป ห้างสรรพสินค้าที่เราฝากขายก็ต้องถูกปิด
ใช่แล้ว
ก็จะเหลือช่องทางเดียวคือออนไลน์ เราก็ใช้วิธีอะไรคะ เซลล์ค่ะ เอาของมาลดราคา ถามว่าอยู่ได้ไหมได้ เพราะเราต้องการ cash flow มาหมุนเวียน
ครับผม
ก็ถือว่าไม่กระทบมากพออยู่ได้ แต่วิกฤตมันยังไม่จบแบบเนี้ย เราคิดว่าสักพักเราไม่น่าจะรอด เราก็เลย
ครับ
อยากจะเรียนรู้ว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะช่วยเราได้ยังไง อีกคำถามนึงค่ะ มั่นใจแล้วก็พูดได้เต็มปากเลยว่าตัวเองเป็นคนรักโลก เพราะว่าไม่ใช่ตามเทรนด์หรือกระแสในช่วงนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
แต่ว่าแนนน่ะสนใจเรื่องนี้ตั้งแต่ global warming เมื่อ สิบห้า ปีก่อนที่เริ่มมีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็นำมาทำเป็น thesis วิทยานิพนธ์ด้วยที่ให้คนแบบ
โอ้ ต่อเนื่องกันมาเลยนะครับ
ใช่ตระหนักเรื่องป่าไม้ แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่คิดเลยนะคะว่าจะมี Carpenter ด้วยความบังเอิญมาก แต่ว่ามันเกิดความย้อนแย้งพอเราทำ Carpenter ค่ะ
ครับผม
คือแนนเล่า story เหมือนที่เล่าให้คุณผู้ฟังฟังตอนต้นคลิปแล้วเนี่ยนะคะ แบบนี้เล่าแบบนี้มา แปด ปีแล้ว ทุกคนก็ชื่นชมค่ะ อ๋อ สร้างมูลค่าเพิ่มให้เศษไม้ต่อยอดครอบครัว
ครับ
แต่ มันเกิดคำถามกับตัวเองว่า แล้วครอบครัวตัวเองเนี่ยก็ discredit สิ เพราะว่าตัดไม้มาทำประตูหน้าต่าง
ครับ
ถ้าจะรักโลกจริงๆ ครอบครัวก็ไม่ต้องทำธุรกิจนี้ พอเราตั้งคำถามขึ้นมาแล้วก็คือ ถ้าไม่มีธุรกิจที่บ้านก็ไม่มีเศษก็ไม่มี Carpenter แนนก็เข้าพอแล้วดีสู่สากลนะคะ ก็ได้พบกับดร.สิริกุล เลาไกกุล หรือพี่หนุ่ยที่เคารพของเราเองนี่นะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน
ใช่ครับ
branding และเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ตรงนี้ค่ะในวันแรกที่เข้ามาเรียน ได้พบกับพี่หนุ่ย แนนก็เล่า story แบบนี้เลย เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เพื่อนทั้งห้องค่ะลุกขึ้นปรบมือชื่นชม โอ้ยอยากได้อยากเป็นเจ้าของจังเลย เราก็ยิ้มหน้าบานนะคะ แล้วพี่หนุ่ยก็พูดขึ้นมาว่าพี่ไม่ซื้อ
จริงเหรอครับ
สำเนียงแบบ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับเนี่ย
เยือกเย็นมาก เหมือนโดนตบหน้าแรงๆ หน้าห้องเลยนะคะ แล้วก็หงายเงิบกลับไปค่ะ ถึงกับนอนก่ายหน้าผาก แล้วก็คุยกับตัวเองว่า เฮ้ย นี่ฉันทำอะไรผิดมาแปดปีก็ขายได้นี่ ทำไม ทำไมถึงไม่ซื้อล่ะ ก็ หาคำตอบค่ะ ด้วยการเขียนทุกอย่างในหัวเนี่ยออกมา ว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมาแบรนด์เราทำอะไร
ครับ
ที่ผ่านมาแบรนด์เราก็ เปลี่ยนขยะกลายเป็นทอง เปลี่ยนฟืนมูลค่ากระสอบละห้าบาทให้กลายเป็นชิ้นละห้าร้อย อ่า ก็ฟังดูดีนี่คะ ถูกไหมคะ แต่พี่หนุ่ยยิงคำถามมาว่าแล้ววงปีล่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็อืมก็วงปีก็ไม้คะ แล้วยังไง ก็เออ จริงค่ะ คือพอเราคิดต่อเนี่ย เราไม่ใช่แค่คนเปลี่ยนขยะเป็นทองแล้วค่ะ แต่เศษไม้เหล่านั้นเขาไม่ใช่ขยะค่ะพี่บอล เพราะว่าพอเราหยิบขึ้นมาดูจริงๆอ่ะ เขามีวงปีอ่ะ อย่างน้อยเป็นสิบสิบเส้นอ่ะ
อืม
มันคือกว่าเขาจะโตเป็นต้นไม้ใหญ่มันใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ ปี
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่โตมาจากเดือนที่แล้วแล้วเราก็ตัดมาทำ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ เท่ากับว่าที่ผ่านมาคือเราทำเพราะเราเห็นคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้
อืม
อืม เห็นคุณค่าว่ากว่าเขาจะโตขึ้นมาได้มันใช้เวลาเป็นสิบปี เราก็เลยใช้ทุกอนูของเขาที่ตัดมาแล้วให้คุ้มค่า แล้วถามว่าเอ๊ะ งั้นก็ไม่ต้องไปตัดสิเหมือนที่ย้อนแย้งทีแรกถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ
เออไม่ต้องตัดมาทำประตูหน้าต่างสิ ไม่ดีกว่าเราถ้าคุณเห็นคุณค่าจริงๆ พี่หนุ่ยก็บอกว่า ถ้าคนที่อีโคจัดๆเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อหรอกนะงานไม้น่ะ อ้าว โดนอีกค่ะโดนตบหน้าอีกครั้งหนึ่ง
โดนอีกแล้ว
เราก็หาคำตอบด้วยการไปศึกษาว่าโอเค ถ้าเรา ถ้าวงปีมันคือทรัพยากรธรรมชาติ แล้วทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนาป่าไม้มีอะไรบ้างก็ไปเจอทฤษฎีของ
ครับผม ทฤษฎีอะไรครับ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ เป็นทฤษฎีปลูกป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างป่าสามอย่างที่ว่ามีอะไรบ้างก็คือมีไม้ใช้สอยก็คือไม้ฟืนค่ะที่โตเร็ว
อืม
หนึ่งถึงสอง ปี เท่ากับว่าเกษตรกรน่ะควรใช้ไม้ประเภทนี้ค่ะ ส่วนประเภทที่สองคือไม้เศรษฐกิจ
ไม้เศรษฐกิจครับผม
ใช่ก็คือไอ้ไม้ที่บ้านเราเอามาทำประตูหน้าต่างนี่แหละค่ะ แปลว่าไม่มีไม่ได้นะคะ ก็คือถูกแล้ว มันเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าพอเพียงคือไม่กินไม่ใช้ไม่ทำอะไร แต่พอเพียงคือการรู้จักหมุนเวียน
ครับ
แล้วก็ให้มันอยู่อย่างพอดีสมดุล
ครับ
และไม้สุดท้ายคือไม้บริโภคนะคะ
ไม้บริโภคครับผม
ใช่ค่ะก็คือแล้วประโยชน์ที่สี่อย่างที่ได้ก็คือได้ในเรื่องของระบบนิเวศ
ครับ
ทีนี้ พอเราทราบทฤษฎีของท่านแล้วนะคะ เราก็ตอบคำถามที่เราคาใจได้เลยทันทีอะค่ะว่าอ๋อ เราใช้ไม้เศรษฐกิจ เราเห็นคุณค่าของทรัพยากร เราไม่ใช่แค่เพิ่มมูลค่า แต่เรากำลังสร้างคุณค่า มันคือ beyond zero waste ค่ะแต่มันคือ value creation
อืม ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจากความชอบของเรานะครับพร้อมกับการลงมือทำนะครับแล้วก็เรียนรู้อย่างจริงจังทำให้คุณแนนครับต่อยอดในการทำแบรนด์ของตัวเองนะครับ แล้วผมอยากจะรู้ครับว่าเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียงยังไงครับ
ค่ะ ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เพิ่งทราบตอนมาเรียนเลยนะว่ามันคือสามห่วงสองเงื่อนไขค่ะ ห่วงแรกเนี่ย ให้เรารู้จักตนประมาณตน แปลว่าก่อนที่เราจะไปรู้จักอย่างอื่นเนี่ย เราต้องเข้าใจตัวเองให้ดีก่อนนะคะ เราต้องชัดเจนในแบรนด์ของเราก่อน ว่าแบรนด์ของเราโอเคมีต้นทุนก็คือ เรามีต้นทุนเป็นเศษไม้ เรามีช่างที่เชี่ยวชาญที่อยู่โรงงานเราอยู่แล้ว เรามีความรู้ด้านการออกแบบด้านสถาปัตย์อยู่แล้ว แล้วที่สำคัญเราก็รักโลก นะคะ อีกห่วงที่สองค่ะ คือห่วงของการมีเหตุมีผล ในคลาสนี้พี่ๆกูรูนะคะ เทรนเนอร์ทั้งหลายเนี่ยสอนผ่าน Business Model Canvas หรือ บี เอ็ม ซี ค่ะ ซึ่งพูดได้เลยว่าโรงเรียนออกแบบไม่ได้สอน คือแค่ลำพังเราทำโปรเจกต์เราก็ไม่ได้นอนแล้วนะคะ ฉะนั้น เรื่องที่จะมาเขียน Business Model เนี่ยไม่มีแน่นอน แต่ว่าพี่ๆเขาให้ตารางมา เก้า ช่องค่ะพี่บอล แล้วในตารางนั้นน่ะ มันจะมีทั้งลูกค้าคุณเป็นใคร Brand Purpose คืออะไร Partnership คือใคร ต้นทุนเป็นอะไร พอเราเอาสิ่งที่เราทำมาตลอดกรอกลงในนั้นครบนะคะ เราเข้าใจเลยค่ะว่า อ๋อ มันเชื่อมโยงกันหมด ทำให้แบรนด์เรายังอยู่ได้ แล้วก็ดำเนินธุรกิจมาได้ เท่ากับว่า แบบนี้พอแล้วหรือยังคะ ถ้ามีห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สอง เราก็จะ อยู่รอดแบบที่เราอยู่รอดมาได้ แล้วเราก็อยู่รอดอย่างพอดีด้วย แต่ถามว่าเรายั่งยืนหรือยังคะ
ครับ
เพราะว่าเรายังขาดภูมิคุ้มกันที่เปรียบเสมือนวัคซีนนะคะ
ครับผม
เท่ากับว่าอย่าง อย่างตอนเนี้ยวิกฤตโควิดเนี่ย เราอยู่รอดในทุกๆวัน แต่ว่าเราออกไปไหนมาไหนด้วยความหวาดระแวง
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเราได้รับวัคซีนสองโดสแล้ว เราจะไม่มีความรู้สึกนั้น ก็คือภูมิคุ้มกันที่ว่ามันคือวัคซีนแบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่ถามว่าในนามของ Carpenter เนี่ย ภูมิคุ้มกันคืออะไร แยกออกเป็นสามอย่างเลยค่ะ อย่างแรกคือจากภายในก็คือ Carpenter Team เป็นทีมที่เรียกว่าคัดสรรมาแล้วไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพค่ะ ทุกคนแม้จะเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ลุยถึกทนนะคะ แล้วก็เขารักงานของเขามาก เวลาเขาทำออกมาเขาเรียกงานเขาว่าลูกอะค่ะคือก็รักเหมือนที่เรารัก
ครับผม
เท่ากับว่าไม่ได้ทำงานไปวันๆน่ะ แต่เขาใส่ใจ
อันนี้ถือเป็นวัคซีนเข็มแรกถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ มันคือวัคซีนที่จากภายในที่แบรนด์เราแข็งแรง
แสดงว่าต้องมีเข็มต่อไปด้วย
เข็มต่อไปค่ะ ฉีดเข้าไปเลยค่ะ ก็คือ partner ของเรา partner มีทั้ง คู่ค้าที่เราฝากขายนะคะแล้วก็
ครับผม
DITP เองหรือหน่วยงานต่างๆที่ support เราค่ะ หรือว่า ซัพพลายเออร์ เพราะว่าเราคือไม่ได้ครบจบในคนเดียว แต่เราเลือกที่จะมีซัพพลายเออร์
ครับ
เป็น partner ของเราอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องมี fixed cost ในเรื่องของการ maintenance
ครับ
หรือการว่าจ้างคนมาประจำหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วสุดท้ายภูมิคุ้มกันของเราคือลูกค้าหรือ brand fan ค่ะ
โอ้ มีถึงสามภูมิคุ้มกันเลย
ใช่ค่ะ ถามว่าลูกค้าสำคัญยังไง เราไม่ไม่ดูแลลูกค้าแบบลูกค้าไม่ใช่พระเจ้าค่ะ แต่ลูกค้าเป็นเพื่อนเราเราจริงใจกับเขา
ครับผม
ฉะนั้นเขาก็ทำกับเราเหมือนเพื่อน
ครับผม
พี่บอลเคยได้ยินเพลง ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักไหมคะ
กำลัง in trend เลยนะครับ
ไอ้แบบเนี้ยค่ะ คือเราเข้าใจตรงที่ว่าอย่างในวงการออกแบบเนี่ย ทุกๆสายเนี่ยจะต้องมีการก๊อปปี้กันเกิดขึ้น
ครับผม
กลายเป็นเรื่องธรรมดาทั้งที่มันไม่ควรจะธรรมดาเลยนะคะ ก็เราก็เคยโดนเช่นเดียวกันหนีไม่พ้นค่ะ แปลว่าของเราดีล่ะถึงถึงมีคนก๊อปปี้นะคะ
ครับ
อาจจะ เราไม่ได้ไป บัฟเขาด้วยล่ะว่า คนนี้ก๊อปปี้เรา เราแค่ยืนเฉยๆค่ะ ลูกค้าเราไปบอกว่าอันนั้นน่ะ ของปลอม
โอ้โห
สเกลไม้ของแท้ต้อง Carpenter
โอ้โห
เป็นแบบนี้สองครั้งแล้วค่ะ แล้วคือมันคือเข้าใจว่าสิ่งที่พี่หนุ่ยพูดเลยค่ะว่าอย่าเป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่ที่มีแต่คนอยากล้ม แต่ให้เป็นแบรนด์เล็กๆที่สำคัญกับชุมชน และมีแต่คนอยากลุกขึ้นปกป้อง
สุดยอดเลยนะครับ นี่ผมอยากรู้เพิ่มเติมนะครับว่าสามห่วงนะครับ แต่ยังขาดอีกสองเงื่อนไขนะครับ เรื่องความรู้และคุณธรรม คุณแนนใช้สองเงื่อนไขนี้มาดำเนินธุรกิจต่อยังไงครับ
ก็คือเรื่องความรู้นะคะ ถ้าเรารู้อย่างเช่นแนนทำงานไม้แต่แนนเข้าใจจิตวิทยา มันทำให้เราเข้าใจลูกค้า
ครับ
แนนเข้าใจตลาดก็เลยจะรู้ว่าเราจะส่งออกไปประเทศไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือเราก็จะศึกษาไปเรื่อยๆ ส่วนในแง่ของคุณธรรมค่ะพี่บอล เราต้องทำอย่างที่พูดก็คือแบรนด์ doing เพราะว่าแบรนด์จะพูดจาสวยหรูยังไงก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ทำมันไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าลูกค้าจับได้วันหนึ่งคือโป๊แตกอะค่ะว่าอ้าวคุณไม่ได้ทำแบบนี้นี่จบเลยนะหายนะเลยนะคะ
ใช่ครับ เห็นด้วยเลยอ่ะ
ฉะนั้นทุกสิ่งที่คุณพูดบางทีเราไม่ต้องพูดด้วยซ้ำอะแต่ว่าสิ่งที่เราทำมันสะท้อนออกมาผ่านของของเรา
ครับผม
เขาก็สัมผัสได้
ทีนี้ผมทราบมาว่านะครับว่าตอนนี้คุณแนนนะครับ เริ่มขยายแล้วก็ทดลองใช้วัสดุอื่นๆเพิ่มเข้ามาในการทำผลิตภัณฑ์ของบริษัทด้วยนะครับ คุณแนนช่วยอธิบายให้ฟังด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็หลังจากที่ พอคอนเซปต์ของเราชัดเจนนะคะ มันก็เกิดกิจกรรมขึ้นล่าสุดนี้เลยนะคะ คือปลูกป่าในใจคนค่ะ แนนให้ลูกค้ามีส่วนร่วมก็คือเขาจะสะสมแต้มจากยอดซื้อของเขานะคะ แล้วเปลี่ยนไปเป็นการสะสมต้นกล้าค่ะ คือเราจะไปปลูกให้เขาค่ะพี่บอล มันคือการปลูกจิตสำนึกในใจคน เรียกได้ว่าปลูกป่าในใจคนด้วยค่ะ เขาแค่ช็อปไปใช้เราช่วยปลูกให้ เชื่อไหมคะว่า แปด ปีครึ่งที่ผ่านมา เราลดการตัดไม้ยืนต้นไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ต้นค่ะ
อืม
แล้วเรายังไม่จบแค่ waste wood นะคะ ตอนนี้พัฒนาต่อยอดไปเป็น
ครับผม
waste อื่นๆด้วยก็คือพอ lifestyle product เนี่ยมันต้องมี material อื่นมาผสมนะคะ ทั้งเหล็ก ทั้งไม้ ทั้งหนัง แล้วก็ใช้ผ้าใยสับปะรดด้วยค่ะ เพราะเขาเป็น food waste นอกจากนี้ยังมี waste จากอุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะ มันก็เลยเกิดเป็นวงจรที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี ไปด้วยกันค่ะ ในภาพรวม เรียกว่าตรงกับ บี ซี จี Economy พอดีค่ะ
โอ้โห ผมขอสรุปสั้นๆเลยนะครับว่า สามห่วง รู้จักตนเอง ประมาณตน มีเหตุผลภูมิคุ้มกัน แล้วก็สองเงื่อนไข ความรู้และคุณธรรม มาต่อยอดในการทำธุรกิจของคุณแนน ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณวีรดามากๆเช่นกันนะครับ ที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับเรานะครับ นอกจากนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่าผู้ประกอบการนะครับ ที่ได้รับฟังอยู่นะครับ จะได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อี พี นี้ก็หมดลงแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่กับประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องงานออกแบบ นวัตกรรม และธุรกิจใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้นะครับ ผมอรรถพล สุจิรภิญโญกุล และแขกรับเชิญ คุณวีรดา ศิริพงษ์ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ